เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
กดกดรอรถ
อ่ะหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
กดโอเคครับ ชีวิตไปละยี่ตังกวยอยู่นี่ ไปก่อนแล้วกัน ไปก่อนละยี่ตังกวยเย้ยอย่างนั้นก็กู เมื่อกี้ เขาให้ไปส่งนัดแต่ผมไม่เอาเลยไปส่ง
ค่ะเออใครไปส่งนะพี่
ไม่เอาเลยครับ นะผมไปส่งผมไปส่งเลย
อ่ะโอเคค่ะ
คนดีไหมคนดีไหม
ดี
ไม่เบาจังอะเสียงเบาจัง
ฮัลโหล
อืมไปชดกันนะเนี่ย
อ่ะ ขอโทษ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 
ไปไปไปไหนเนี่ยเขาไปไหนนะ อ๋อจะให้ดูที่ดอกไม้มันเบ่งบานแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน มองไม่เห็นมันบางไอ้นะ อ๋อ อ่ะเห็นแล้ว
นี่ไม่เห็นไหม
โอ้ย
normal ได้ไหม normal ได้ไหมฮิปเปอร์
มาก น่ารักอ่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักหมายถึงคน
อืม
นะ
นั่นแล้วก็ยิ้มเองอีกแล้วก็ยิ้มแบบยิ้มยิ้มยิ้มเบเลย ไปต่อแบบเดี๋ยวไปเซ็ตของให้เรา
เออไม่ได้ไปไหนแล้วครับว่างแล้ว
ไม่ไม่ฟาร์มเลยเจอผมไม่ได้ฟาร์มแบบ เขายิ้มจริงๆเขาไม่ได้ยิ้มเลย
วันนี้ก็ฟาร์ม ไปหลายรอบแล้วค่ะ
ฟาร์มมาแล้วปกติฟาร์มอะไร ตกปลาค่ะ
รอบมาแล้วก็ตกปลาค่ะ
อ๋อตกปลา auto ปะ เราไม่ได้ auto
ไม่ค่ะตบตบมือตบมือ
อืม
ก็ตบเรื่อยๆค่ะ
ได้ จะมีตอตอรี่ครับ เบบี้นะเบบี้นะ
เอา ไม่เคยมีค่ะไม่เคย
ชื่อแก๊งเลยนะ
ชื่อเกมเบบี้อา
อะไรทำไมมันมันเสียงมันเบากว่าเดิมครับ
ฮะ ไม่ไม่เบานะ
ริปเปอร์อยู่ปะไม่ได้ไม่ได้ริปเปอร์ใช่ปะ
อ๋ออ๋อหนูขอโทษ
อะไรชื่อแก๊งอะไรนะชื่อแก๊งอะไรนะ
โอ้ยพี่มันพูดรอบเดียว <laughs> เขินแล้วมันพูดอีกรอบไม่ได้
เขินมันเนี่ยเขินอะไรขนาดนั้นครับ
ถ้าเกิดให้ผู้หญิงพูดอะมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดผู้ชายพูดอะมันจะมันจะฟังดูแบบโอเคกว่าเปล่าอ่าพี่เอาพี่ลองพูดพี่ลองพูด
เบบี้อาร์
อ่า พี่พี่จริงใจเลยใช่ไหมเนี่ยอ่าจริงใจแล้วอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
เอาแล้วพี่ไม่ไปซื้อของล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราไปเซ็นในดอกครับไปรอยดอกมาเนี่ยเห็นเลยข้างหน้าเห็นเลยไหม
อ๋อ
เห็นเลยไหมเนี่ย พามาดูอะไรนะ
เฮ้ยสวยนะแบบพระอาทิตย์ตกอ่ะอืม
อุ่นอุ่นอุ่นไหมครับอุ่นอุ่นไหม
อุ่น
อุ่นไหมอุ่นไหม
คืออ่าอ่าอุ่นอุ่นอุ่น
เอาไม่อะคือคือไม่คือบอกความรู้สึกตัวเองสิจะมาตามผมทำไมอะ
อุ่นค่ะ
ผมบอกแล้ว แต่ถ้าแบบไม่อุ่นเนี่ยผมลองเอามือมามากอดได้นะครับนั่นนะ อยากจะดูเขาดูสเต็ปเขาไว้
เอามากอดยังไงมีท่ากอดได้วยล่ะ
ไม่มียิ้มครับที่รักเขาไม่มียิ้ม กอดได้ทำไมกอดไม่ได้ เขาเล่นเธอดูที่รักอันนี้เขาจะสอนเขาจะสอนวิธีการมันเล่นแบบไม่ไม่ดีนะอย่าเล่น
ท่าไหนอ่ะหนูหาแป๊บ
เนี่ยลงมากอดเดี๋ยว ไอลองหาท่าแบบกอดเอวดีกว่า
กอดเอวอ่ะแบบ อืมท่าไหนเนาะ
ไม่ยิ้มไม่มียิ้มไม่มียิ้มไม่มียิ้ม อืม
ได้ไหมได้ไหม กอด กอดอย่างนี้ได้ไหม
ก็ยิ้มไปยิ้มก่อนตาย
หนูหาเจอแต่ท่าเนี้ย
ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว เก้าสิบเดี๋ยวนะเก้าสิบนี่นะครับการเล่นนะแต่อย่าไปเล่นนะอย่าไปเล่นตามมันไม่ดีนี่คือจะบอกว่ามันเล่นแล้วมันไม่ดีอย่าไปเล่นตาม นี่เล่นให้ดูเล่นให้รู้ว่ามันไม่ดีอย่าไปเล่นตาม นี่คือนี่คือเตือนนะครับอันนี้คือคำเตือน ชอบไหมครับชอบไหม
ชอบค่ะมัน มันโรแมนติกดี
ไม่ถึงวิวอะ
อ๋ออ๋ออ๋อชอบค่ะ
แล้วแล้วไม่ถึงผมอะ แล้วเป็นหมายถึงผมอะ
แบบชอบ
วิว
อ๋อชอบวิวใช่ ชอบวิว
เป็นคนใจง่ายหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาถามลูกละลูกคุณอะ แล้วคนใจเป็นคนใจง่ายหรือเปล่า
อืม นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนี่คือนิดนึงด้วยใจง่ายก็คือกับคือถ้าคนอื่นมันแบบมาแนวผมอย่างเงี้ยคุณก็จะหลงรักอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องบอกว่ากับผมแค่คนเดียวเดียว หรือว่าไม่ใช่กับผมแค่คนเดียว อ้าวแคทปะวะ
เออคนก็คนเดียว
ยิ้มยิ้มแล้วนะครับยิ้มอีกแล้วนะ
อ่ะแล้วคุณไปไหนต่อล่ะ
มีลำโพงไหมมีลำโพงไหมมีลำโพงไหม
หนูไม่มีค่ะ
มันซื้อที่มันซื้อที่ร้านขายใช่ไหมครับลำโพง
ได้ได้ได้
เท่าไหร่อ่ะผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
หมื่นปะ หนึ่งหมื่น
ใช่ หมดแล้ว เร็วจังนะครับ เร็วนะ
ใช่ ใช่เร็วเร็ว
มีอย่างเดียวที่ไม่เร็ว
คือ
เวลาแห่งความสุขครับ แบบอยู่กับคุณก็มีความสุขตลอด
โอ้โห
แล้วคุณล่ะมีอะไรเร็วไหม
ก็ไม่ไม่มี
แต่แบบอย่าเร็ว
เวลามีความสุขมันก็ผ่านไปเร็วนะ
ผมว่าไม่เร็วนะ แต่ผมว่าไม่เร็ว
มันไม่เร็วเหรอ
ไปไหนตอนไหนไปไหนไปแฟนเหรอ
เออ ก็แล้วแต่คนเลยคุณไปไหนก็ไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยผมเป็นคนใจง่ายนะเนี่ยผมเป็นคนใจง่ายนะคุณไม่ขอเบอร์ผมจริงอ่ะ อ่า take ใหม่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 
โอเคค่ะโอเค อ่ะสามสองหนึ่ง
อ่าเริ่มเลย action
อ๋อคือต้องขอเบอร์อ่าไม่ไม่ อ่า
อ่า scene หนึ่ง take สอง
ซีน
cut ไป action
เอ้ยพี่หนูขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมเผื่อแบบ เผื่อแบบเราแบบได้มาเจอกันอีกอะไรเงี้ยเผื่อแบบเราได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ชอบวะชอบไปเที่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดมี พี่ไปด้วยก็มันก็จะดีกว่า
อืม ได้ได้เดี๋ยวไปไม่แต่รอบนี้ผมพาคุณไปเที่ยวแล้วรอบหน้าคุณต้องพาผมไปเที่ยวเห็นปะได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่การบ้านของคุณนะคุณต้องไปพาผมไปเที่ยวนะ โอเคปะ
โอเคค่ะ
ทำได้ไหมเนี่ยทำได้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องลาแล้วนะครับต้องลาแล้วนะจะสามทุ่มไปไปไอ้ดับแล้วก็น่าจะมี มีมีมีธุระ ธุระละ เบอร์ผมก็ สรุปจริงจังหรือว่าจริงโจ้ครับเนี่ยผมจะให้เบอร์เบอร์จริงเบอร์ปลอมถูก
อ่ะมีเบอร์ปลอมด้วย
ใช่ก็ ถามไม่แน่ชัดเนี่ยว่าจะจริงจังหรือจริงโจ้
จริงจัง
อ่าหนึ่งเก้าศูนย์หกหกครับหนึ่งเก้าศูนย์หกหก ฮัลโหลเอากล้วยกล้วยสองกล้วยสองลูกครับ
ฮัลโหล ได้ได้ครับเพ่ แป๊บแป๊บนะคะเดี๋ยวไปส่งครับอีกห้านาทีครับได้ครับเพ่
ครับผม
เอ๊ะเบอร์แปลกๆใครเขาโทรมาสั่งกล้วยก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ใช่เสียงอย่างโรคจิตอ่ะเหมือนมีคนโทรมาเสียงอย่างโรคจิตอ่ะ
เออ เนาะจริงเอ๊ะฮะ โอเคครับ
แล้วตลกตลกอะไรอ่ะ
โทษโทษมันแบบเมื่อกี้มันหลุดฟีนิดนึงเออ ใครก็ไม่รู้โทรมาสั่งกล้วยบอกว่าสองถุงสองถุง
นึกว่าโดนผมนึกว่าผมโดนละ คุณก็โดนสินะ
เออ ใครก็ไม่รู้เนาะโดนเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้
โดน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 
โอ้ย เออแล้วใคร อ่ะแล้วใครโทรหาคุณ
นึกว่าลิงเมื่อกี้ นึกว่าลิง
อะไรเออ ครับ ลิงอะไร
ลิงกินกล้วยไง
โอ้นึกว่าจะลิงจักจักอ๋อ
ก็เดี๋ยวขอโทษพอดี โฟกัสแต่ความรัก ไม่แต่ผมโฟกัสนี่ไงขับรถไงมันเลยแบบไม่พิ้วอ่ะ
อ๋อประกันของรถอ่า
มันนั่งนิ่งๆไงทำมันมาคิดได้ เมื่อกี้คือที่ผมขับรถชนไปชนมาไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะเพราะว่า
อยากให้มันพังอ่ะแล้วอยู่กับคุณนาน
อ่ะเอาพังเลยอ่ะขับไปชนเลยไป
ๆจะอยู่กับผมนานๆหรอ เฮ้ยมันไม่พังอ่ะ แปลกๆที่ฟังอะอะไรอะไรที่รักอะไรครับอะไรจ๋าว่าไงจ๊ะ มีอะไรก็โทรมาได้นะ ไม่คิดไหม
โอเคครับ แสดงว่ามีใจก็โทรไปได้
ได้มีใจก็ ตู้ไฟไหมล่ะ
ได้ครับ
มันไม่ได้หรอกมาแล้ว กลับไปก่อนนะ
ได้ครับ
นอนกอดความเหงาต่อแล้วกันที่รักที่รักจ๋าไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ
อ่ะหนูต้องไปเหมือนกันแต่ว่าคนละลูกนะ
ลูกไหนลูกไหน
ลูกหนึ่ง
เจอตึงไหมลูกหนึ่ง
โอ้ยก็มีแต่บันแต่มวยอะที่สู้เขาได้อะ
ครับ มาลงมาลงมา
เก็บรถก่อน
ลงมาก่อนได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ลงมาก่อนได้ไหม แล้วค่อยไป
ได้ครับ
ลืมไปแบบล่ำลาแล้วลืมเราลืมอะไรแบบ
สู้ๆค่ะสู้
อืม
ๆชูชู
เบสิกไปเปล่า
จูจู
สู้ๆเบสิกไปเปล่า
ฮะ เบสิกไป
ปกติก็ต้องกอดให้กำลังใจแบบ
ขอโทษที่หนูตามคนไม่ทันแล้วกัน สู้ๆนะคะ
อ่าครับครับผมนะครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวมาเมาส์อีกนะครับกำลังใจอ่ะ
ได้ครับโอ้ย
เนาะ
เดี๋ยวว่าจะไป airdrop พร้อมกันแต่เก็บรถแป๊บนึง
ได้ได้
เออ เอาแล้วพี่หมองไปลูกไหนเนี่ย
ลูกห้าลูกห้าลูกห้า
เจอใครเนี่ยโหดปะเนี่ย
นิดนึง โหดโหดเจอเห็นไม่ได้แล้วก็
เออ โอ้
อ่ะที่รักจ๋าไว้เอ้ยพอแล้วไอ้หนูอ่ะไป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 ดีกว่า
ไปไปไป
ไปไปไป เขาไม่บักก่อนผมมันไม่ได้บักนะเดี๋ยวพอดีกว่า พอแล้วค่ะที่รักพอละ หนึ่ง
สองสาม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวได้จ้าไม่อยู่ เฮ้ยกำลังแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อ ฮัลโหลอยู่ไหมครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง ฮัลโหลฮัลโหล